สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำท่าบริหารร่างกายสำหรับผู้ป่วยภายหลังการผ่าตัดเต้านมค่ะ เนื่องจากผู้ป่วยภายหลังการผ่าตัดจะมีปัญหาเจ็บแผลทำให้เกิดภาวะข้อไหล่ยึดติดได้ วันนี้จึงจะมาสอนท่าบริหารร่างกายสำหรับผู้ป่วยเพื่อป้องกันภาวะข้อไหล่ยึดติด เนื่องจากขยับได้ไม่สุดค่ะ โดยการบริหารร่างกายจะแบ่งเป็นสองระยะนะคะ โดยระยะที่หนึ่งจะเป็นระยะที่ผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็มีสายระบายเลือดอยู่ โดยระยะนี้จะเน้นการออกกำลังกายที่ไม่รุนแรงมากนักค่ะ มาเริ่มที่ท่าที่หนึ่งกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะจะเป็นท่านั่งค่ะ โดยเริ่มจากเอามือสองข้างประสานไว้ที่ท้ายทอยนะคะ ข้อศอกชี้ไปทางด้านหน้าค่ะ หลังจากนั้นกางข้อศอกออกทั้งสองข้าง กลับมาที่ตำแหน่งเริ่มต้นค่ะ อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้ง เดี๋ยวมาทำพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ ท่าที่สองนะคะ เริ่มด้วยการเอามือประสานไว้ที่ด้านหน้าค่ะ ลักษณะนี้ หลังจากนั้นค่อยๆยกใช้มือข้างที่ไม่ได้ผ่าตัด พยุงแขนข้างที่ผ่าตัดยกขึ้นนะคะ วางไว้บนศีรษะ เอาให้พอตึงนะคะ แต่ว่าไม่เจ็บแผล หลังจากนั้นค้างไว้สิบวิ เดี๋ยวช่วยกันนับไปด้วยกันนะคะ เพื่อป้องกันการกลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังจากนั้นค่อยๆยกลงช้าๆ กลับมาที่จุดเริ่มต้น อันนี้นับเป็นหนึ่งเซตนะคะ เราจะทำกันทั้งหมดห้าเซตค่ะ ท่าที่สามนะคะ เริ่มด้วยการเอามือแตะบริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้างค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆยกแขนขึ้นช้าๆ ให้อยู่ในระดับเดียวกับหัวไหล่ เอาเท่าที่พอตึงแผลแต่ไม่เจ็บนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆยกลงค่ะ อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้ง เดี๋ยวมาทำพร้อมกันสิบครั้งนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่อยๆทำช้าๆนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ ต่อมาเป็นท่าบริหารร่างกายสำหรับผู้ป่วยหลังผ่าตัดมะเร็งเต้านมที่ไม่มีสายระบาย หก สัปดาห์แรกหลังผ่าตัดค่ะ โดยสามารถทำได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงหลังผ่าตัดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตทั้งท่านั่ง ท่านอน และท่ายืนทั้งหมด หก ท่าค่ะ มาเริ่มกันที่ท่านอนก่อนนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ จะเป็นท่านอนหงายค่ะ โดยเริ่มจากให้คนไข้นอนหงายบนเตียงนะคะ หลังจากนั้นเอามือทั้งสองข้างประสานกันไว้ข้างหน้าค่ะ ค่อยๆยกแขนขึ้นช้าๆนะคะ ให้พอรู้สึกตึงบริเวณแผลแต่ว่าไม่เจ็บนะคะ เท่าไหนก็เท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นค้างไว้ สิบ วินาทีนะคะ เดี๋ยวนับพร้อมกัน หนึ่งถึงสิบ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังจากนั้นค่อยๆยกลงนะคะ ข้อศอกต้องตึงตลอดเวลานะคะ อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้งค่ะ ทำทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ ท่าที่สองนะคะ จะคล้ายๆกับท่านั่งค่ะ โดยเริ่มจากการเอาแขน เอามือทั้งสองข้างประสานกันไว้ที่ท้ายทอยนะคะ ข้อศอกชี้ขึ้นด้านบนค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆกางแขนออกทั้งสองข้างนะคะ ให้พอรู้สึกตึงแผลแต่ไม่เจ็บค่ะ หลังจากนั้นค้างไว้ สิบ วินาที นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กลับมาที่ตำแหน่งเดิมค่ะ อันนี้นับเป็นหนึ่ง ทำทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ ท่าที่สามนะคะจะเป็นท่านั่ง โดยเริ่มจากเอามือประสานกันไว้ด้านหน้าค่ะ หลังจากนั้นยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ช้าๆนะคะ ค่อยๆเอนไปทางด้านซ้ายค่ะ อาจจะรู้สึกตึงแผลนะคะ แต่ว่าต้องไม่รู้สึกเจ็บนะคะ หลังจากนั้นค้างไว้นับ หนึ่งถึงห้า ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆเอนกลับมาตรงกลาง เอนไปอีกข้างหนึ่งค่ะ นับ หนึ่งถึงห้า เหมือนเดิมนะคะ สอง สาม สี่ ห้า กลับมาตรงกลาง อันนี้หนึ่งเซตนะคะ ทำทั้งหมดห้าเซตค่ะ ต่อมาเป็นท่าที่สี่นะคะ ท่านี้จะทำท่านั่งหรือว่าท่ายืนก็ได้ แต่ว่าวันนี้จะมาสาธิตท่านั่งค่ะ เริ่มจากการเอามือแขนข้างที่ผ่าตัดนะคะ ยกขึ้นระดับหัวไหล่ หลังจากนั้นค่อยๆพยายามเอื้อมไปแตะหูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ต้องพอจะรู้สึกตึงแต่ว่าไม่เจ็บ เอาเท่าที่ไหวนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆเพิ่มระยะขึ้นก็ได้ค่ะ พยายามตั้งศีรษะตรงตลอดเวลานะคะ นับ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังจากนั้นยกแขนขึ้นกลับมาไว้ที่เดิมค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งเซต ทำทั้งหมดห้าเซตนะคะ ต่อมาท่าที่ห้าจะเป็นท่ายืนนะคะ โดยท่านี้จะเพิ่มองศาของหัวไหล่ค่ะ เริ่มต้นจากการหันหน้าเข้าหากำแพงในลักษณะนี้นะคะ ระยะห่างให้พอสามารถยกแขนได้สุดโดยที่หลังยังตั้งตรงอยู่ค่ะ เริ่มจากการยกมือขึ้นมา บนกำแพงนะคะ ค่อยๆไต่แขนขึ้นช้าๆ ให้ตึงบริเวณบาดแผลแต่ไม่เจ็บนะคะ ถ้าเริ่มเจ็บก็ให้หยุดค่ะ หลังจากนั้นนับ หนึ่งถึงสิบ นับไปพร้อมๆกันเพื่อป้องกันการกั้นหายใจนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังจากนั้นค่อยๆไต่ลงมาระดับเดิมค่ะ อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้ง เราจะทำทั้งหมดห้าครั้งนะคะ ท่าที่หกจะคล้ายๆกับท่าที่ห้านะคะ โดยเปลี่ยนจากหันหน้าเข้าหากำแพงเป็นหันข้างเข้าหากำแพงแทนค่ะ เอาข้างที่ผ่าตัดหันเข้าหากำแพงนะคะ ระยะห่างให้พอสามารถยกแขนได้สุด โดยที่ไม่โน้มตัวไปด้านข้างค่ะ เริ่มจากการเอาแขนเอามือวางที่กำแพงในระดับลำตัวนะคะ ค่อยๆไต่แขนขึ้นช้าๆ ให้พอรู้สึกตึงบริเวณบาดแผลแต่ว่าไม่เจ็บค่ะ ถ้าเกิดว่าเริ่มเจ็บก็พอนะคะ หลังจากนั้นนับ หนึ่งถึงสิบ พร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังจากนั้นค่อยๆไต่ลงมาที่ระดับเดิมค่ะ ทำแบบนี้ทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ โดยที่พยายามอย่าให้ตัวโน้มไปด้านข้างนะคะ หน้าหันหน้าตรงตลอดเวลาค่ะ แล้วก็นับไปด้วยเพื่อป้องกันการกลั้นหายใจค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เจ็บก็สามารถเพิ่มระดับความสูงได้ค่ะ